เหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นอาคารไม้อายุกว่า ห้าสิบ ปี กลางเมืองปราจีนบุรีค่ะ เบื้องต้นเนี่ยพบความเสียหายนะคะ หนักถึง สามสิบ คูหาเลย แล้วก็ยังไม่สามารถระบุต้นเพลิงได้นะคะ โดยช่วงเย็นวานนี้ค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องแถวซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์เก่า ที่สร้างด้วยไม้อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี กลางเมืองปราจีนบุรีโดยผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากห้องแถวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อ แต่ได้ปิดกิจการไปนานแล้วหลายปี โดยเพลิงเนี่ยลุกไหม้จากภายในตัวอาคาร ก่อนจะลุกลามออกไปยังห้องต่างๆ และเนื่องจากอาคารทั้งหมดเนี่ยปลูกสร้างด้วยไม้นะคะ จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถดับเพลิงจากทุกเทศบาลในพื้นที่ และรถดับเพลิงจากอบจ.ปราจีนบุรี รวมทั้งรถน้ำจากมทบสิบสองเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีกระแสลมแรง ประกอบกับตัวอาคารก็ทำด้วยไม้นี่แหละค่ะ จึงทำให้การควบคุมเพลิงนั้นทำได้ยาก เพลิงจึงขยายพื้นที่ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีรายงานนะคะว่าอาคารพาณิชย์ที่ถูกเพลิงไหม้เสียหายเนี่ยมีจำนวนกว่า สามสิบ คูหาเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต มีเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บ สอง รายนะคะ ซึ่งเป็นอาสาสมัครและชาวบ้านในพื้นที่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคาดว่าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริง ก่อนจะประเมินมูลค่าความเสียหายต่อไปค่ะ